Good morning เช้าวันใหม่ที่สดใส เอาของเล่นมาเล่นบนที่นอนเลยเหรอคะลูก หึ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุด <laughs> หัวฟู เล่นอะไรอยู่คะ หึเล่นอะไรอยู่เว้ย เดี๋ยววันนี้เราจะตามติดชีวิตน้อง Baibua ดีไหมคะ วันนี้วันหยุดลูกทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมีจะถ่ายคลิป
น้ำสตรอเบอรี่
ฮะ
น้ำสตรอเบอรี่
จะทำน้ำสตรอเบอรี่
ตอนที่ไปเรียนชีวิตเลยเขาไปห้องเรียนเลยค่ะ แล้วก็อัดวิดีโอตอน ออกมาจากห้องเรียนด้วยค่ะ
โอเค แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ที่ที่เราจะเรียน <laughs> ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปตรงนี้ไหม ถ่ายรูปตรงนี้ไหมคะ ถ่ายรูปกับหมีไหมลูก แต่จ้าถ่ายรูปกับหมีไหม อ่ะ ถ่ายรูปกับหมีไหมคะ เดี๋ยวมีถ่ายให้ เอาไหม เอาไหมคะลูก ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาก่อน วันนี้เรามาเร็วใช่ไหมคะลูก อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ อ่ะ มาเร็ว ตรงนี้ตรงนี้
พนักงานร้านค้าทุกท่านค่ะ เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี
หันมาสิลูก
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย ขอความร่วมมือทุกท่าน
ปีนแล้ว
สวมใส่หน้ากากอนามัยโดยปิดปากและจมูก
คือยังไงอ่ะ
<laughs> จะไปปีน
ตลอดเวลา ขณะที่ให้บริการลูกค้าภายใน
<laughs>
เออขนาดนี้ลุกขึ้นไม่ได้
ศูนย์การค้า พร้อมปฏิบัติตามมาตรการการตรวจวัดอุณหภูมิและ
อุ้ยเขามีงานด้วย งานตรุษจีน ว้าว ว่าเดินต่อลูก
เฮ้ยเราขอจะเปิดไฟที่ตาแล้วแล้วขามันจะขยับอ่ะ
อะไรลูก
แล้วเขาจะเปิดไฟที่ดวงตาแล้วค่ะมันจะขยับอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ ขาของสิงโตจะขยับแล้วลูก
ใช่
อืม ค่ะ ถ้างั้นไปนะ อืม เสียฟันแล้ว ป่ะ เดินต่อ โห นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่เรากินประจำ โอ้ สวยนะลูกนะ
ฮะไปข้างล่างเลย
<laughs> อะไรจ๊ะ ไป
เฮ้ย
ไปอ่านหนังสือรอดีกว่า นี่เรามาเร็ว
ใช่ไหมล่ะค่ะขอเลยดีมากเลยเราลองไปเช็คก่อน
อะไรคะลูก
ถ้าเราไปเช็คราคาราคาของเล่นนี้ว่ามีหรือเปล่าไม่มีหรอกเข้าไปเช็คดูก่อน
เข้าไปเช็ค <laughs> เช็คอะไร เช็คอะไรลูก ลูกจะมาเช็คอะไร
เช็คว่าเราขอเล่นอันที่สองเราจะซื้ออะไร ขอเราจะเช็คว่าขอเล่นอันที่สองเราจะซื้ออะไร แล้วขอเล่นอันที่หนึ่งเราจะซื้อกีตาร์แล้วขอเล่นอันที่สองจะ
โอ้โห ของเล่นอันที่หนึ่ง ของเล่นอันที่สองเลยเหรอ หมายความว่ายังไงลูก ไม่ได้สิ เราเพิ่งซื้อไปนะลูก
นี่ไง
เราเพิ่งซื้อไป
กีตาร์อะไรเนี่ย
เราเพิ่งซื้อสยามไปไม่ใช่หรือ
นี่ไง มันดีไม่ได้เลย ไม่ต้องดีหรือชีนี้ได้เราต้องใส่ท้ายไปเลย
เอาละเอาละ
อันที่สอง
ซื้อได้ ซื้อได้ อันละร้อยซื้อได้ อันเดียว
อันที่สองคืออะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ซื้อได้อันเดียวลูก นี่เอาสัตว์นี้ดีไหม
ฮะ
เอาสัตว์นี้ไหมลูก
อุ้ยมันยากมากเลยนะที่มันต้องโยนหัวใส่นะ
ไม่ยาก ยากยังไง
ต้องโยนหัวใส่คอเลยนะยากมาก
ไม่ซื้อหรอกลูก เราเพิ่งซื้อไป
โอเคแล้วมาดูกัน
เรียนเสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ไว้ต่อ
เชียนโยเชียนมู่สามจบ
สามจบ โอ้มังกรใหญ่ มังกรใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันต่อ ค่ะ ได้แล้วเล่นไม่หยุดเลยนะคะ สถานีต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันที่ตรงนี้นะคะ ที่ประจำของเรา
ใช่ค่ะ และอะไรแล้ววันนี้เราจะได้ดูหนังด้วยนะคะ
หนังเรื่องอะไรล่ะลูก
กุงฟูเป็นน้าไม่รู้จักกุงฟูหรือว่ากุงฟูกันแน่
กังฟู
กังฟู
กังฟูแพนด้า มันชื่อกังฟูแพนด้าลูกค่ะ
กังฟูแพนด้าประทับหลบปีศาจ
โอ้ย วันนี้มีกิจกรรมปังไส้ทะลัก เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวเราทำกัน โปรแกรมฉายหนังวันนี้เดี๋ยวเราจะดูเรื่องนี้นะคะ บ่ายสองครึ่ง กิจกรรมเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันลูก ตอนนี้ไปทำมาให้แล้วใส่ช็อกโกแลต เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม อืม อันนี้จะหอมเนยใช่ไหมคะ อ๋อกินแต่ไส้ช็อกโกแลตเหรอลูก ฮะ กินแต่ไส้ช็อกโกแลต กินขนมปังด้วยสิลูก กินขนมปังด้วยสิคะมันจะเข้ากัน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
อืม
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ